คำถามเกี่ยวกับสลากออมสินนะครับ2ปีนะแบบใบสลากหรือแบบดิจิทัลนะครับคำถามมีคนมาถามว่านะครับเงิน 100,000 บาทนะครับการันตีถูกรางวัลนะครับ ถูกรางวัลแค่ไม่กี่บาทเองแล้วก็ได้กำไรแค่ 1,000 บาทตลกไปไหมนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาหาคำตอบกันนะไม่ต้องกลัวนะครับ มีคำตอบให้สำหรับทุกคนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับตัวสลากออมสิน 2 ปีแบบใบสลากและแบบดิจิทัลเนี้ยนะครับ ลุ้นรางวัลที่ 1 30 ล้านบาทและรางวัลอื่นๆอีกมากมายโดยกำไรที่จะได้นะครับหรือดอกเบี้ยที่จะได้เนี่ยฝากครบ2 ปีนะครับจะได้ดอกเบี้ยนะครับจาก ที่เราซื้อหน่วยละ100 บาทนะครับก็จะได้ดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นมาเป็น101 บาทนะครับเวลาขายนะครับนี่คำถามมาคือต้องเข้าใจก่อนผมมีทำคลิปว่าซื้อ 100,000 บาทซื้อ 200,000 บาทซื้อ 300,000 บาทอะไรเนี่ยได้ หรือถูกรางวัลนะครับแบบการันตีเลยนะว่าถูกแน่นอนน่ะกี่บาทนะครับซึ่งไอ้ถ้าซื้อ 100,000 บาทเนี่ยการันตีว่าถูกรางวัลนะครับ1รางวัลเป็นเลขท้ายนะครับ3ตัวนะครับเนี่ยเลขท้าย3ตัว1รางวัลทุกงวดแน่นอนนะครับอันนี้คือการันตีเลยว่าต้องถูกทุกงวดนะครับ โดยมันมี24งวดก็เป็นเงิน960 บาทนะครับใช่ไหม คราวนี้เวลาขายหน่วยเนี่ยนะครับ 1,000 หน่วยคูณ101ก็เท่ากับ 101,000 นะครับแล้วก็บวกอีก960 บาทเป็น 101,960 บาทไอ้ 1,960 บาทเนี่ยคือตัวเขาเรียกว่าดอกเบี้ยบวกกับ หมายเลขที่ถูกรางวัลแบบการันตีนะครับส่วนรางวัลอื่นๆเนี่ยคือลุ้นเอาไม่ได้บอกว่าไม่ถูกนะคือก็ต้องลุ้นเอาว่าแต่ละงวดนั้นหมายเลขนั้นจะไปโดนนะครับรางวัลที่5รางวัลที่4รางวัลที่2หรืออาจจะโป๊ะเชะรางวัลที่1คือรูปแบบของสลากออมสินนะครับหรือสลากที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันเป็นรูปแบบแบบนี้แหละนะครับก็คือตัวหน่วยเวลาขายเนี่ยมันไม่ได้ให้กำไรมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่มันให้คุณได้ลุ้นไงคือยิ่งซื้อมากมันก็มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลที่เยอะขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะไปแตะรางวัลใหญ่ๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนหน่วยว่าซื้อมากขนาดไหน เพราะนั้นรางวัลสลากจะเป็นในรูปแบบนี้แทบทั้งหมดเลย เพราะนั้นถ้าเกิด จะซื้อแบบ รางวัลการันตีที่เยอะขึ้นนะครับมันก็ต้องซื้อจำนวนหน่วยที่มากขึ้นซึ่งผมมีทำคลิปเอาไว้ว่าซื้อเท่าไหร่แล้วถูกรางวัลการันตีเท่าไหร่นะครับ ก็ต้องรอลุ้นเอานะเพราะนั้น จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไปเทียบกับพวกเงินฝากนะครับประเภทฝากประจำเนี่ยเทียบไม่ได้นะเพราะว่าฝากประจำมันคนละแบบกันฝากประจำมันดอกเบี้ยมันเยอะก็จริง นะแต่มันไม่มีโอกาสพลิกไง นะพวกสลากพวกนี้มันมีโอกาสที่ถ้าดวงดีจริงๆมันมีโอกาสพลิกไงซื้อแค่ไม่กี่หน่วยปุ๊บพลิกกลับมาได้30ล้านได้หลักล้านนะครับหลักแสนอะไรแบบเนี้ย นะครับซึ่งก็ แล้วแต่ความชอบนะ แต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคก่อนจบกันไปเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับสลากออมสินพิเศษกันนะครับเพราะบางคนอาจจะไม่ทราบ สลากออมสิน 2 ปีมีทั้งในรูปแบบของใบสลากก็คือซื้อที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับหน้าเคาน์เตอร์กับในรูปแบบของดิจิทัลนะครับพิเศษ 2 ปีนะ2แบบนี้ หลักการเหมือนกันหมดเลยนะครับแล้วก็ณ ปัจจุบันนะครับในสลากออมสินแบบใบสลากนะครับเป็นงวดที่253แล้วนะซื้อหน่วยละ100บาทนะครับแล้วก็สลากดิจิทัลนะครับเป็นงวดที่251แล้วนะครับคือเวลาซื้อสลากเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องไปสนใจในประเด็นของงวดที่เท่าไหร่หรอกนะเพราะว่างวดเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปในทุกเดือนนะครับเดือนหน้าก็จะ เปลี่ยนเป็นอีกงวดหนึ่งนะมันจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเพราะนั้นเรา ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องหน่วย เรื่องงวดอะไรหรอกนะครับสามารถซื้อได้เรื่อยๆแหละนะครับสลากออมสินนะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของสลากออมสินกันจุดเด่นของสลากออมสินนะครับเอาแบบดิจิทัลนะครบอายุได้เงินต้นคืนนะครับ ในแบบดิจิทัลนะครับสรุปรวมสลากดิจิทัลไว้ในหน้าจอเดียวสามารถรู้เลยว่าคุณซื้อได้กี่หน่วยกี่หน่วยถ้าแบบใบสลากบางทีเดี๋ยวเราหายนะทำหายหรือลืม แล้วก็ลุ้นรางวัลได้ทุกเดือนนะครับเมื่อมีรางวัลเข้ามามันก็จะมีแจ้งเตือนแล้วก็อยู่ในแอปนั่นแหละนะครับ แล้วก็ทำรายการฝากถอนง่ายๆตรวจสอบข้อมูลยอดคงเหลือต่างๆผ่าน mobile application นะครับ mymo นะครับแล้วก็มูลค่าลงทุนต่อหน่วยไม่มากก็ซื้อได้เรื่อยๆนะครับทุกเดือนสามารถตั้งนามแฝงได้ถ้าเป็นแบบดิจิทัลนะครับแล้วก็แจ้งเตือนเมื่อถูกรางวัลผ่าน notification นะครับ รายละเอียดนะครับเริ่มรับฝากตั้งแต่ 2 กุมภาพันธ์ 67 เป็นต้นไปบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปนะครับอายุสลาก 2 ปีถูกรางวัลมีโอกาสถูกรางวัล 24 ครั้งหน่วยละ 100 บาทนะครับฝากครบ 2 ปีได้รับ ดอกเบี้ย 1 บาทต่อหน่วยนะครับร้อยละ 0.5 ต่อปีนะครับกรณีผิดเงื่อนไขนะครับฝากไม่ครบ 6 เดือนหักส่วนลด 2 บาทต่อหน่วยฝากไม่ครบ 2 ปีไม่รับอัตราดอกเบี้ยนะครับ วงเงินในการรับฝากนะครับ 1 สามารถทำรายการฝากได้นะครับตาม แต่ที่คุณจะระบุนะครับ อย่างเช่นคุณจะฝาก 1,000 5,000 10,000 50,000 นะครับ 100,000 500,000 ก็สามารถทำได้ สามารถระบุจำนวนเงินที่ต้องการฝากตั้งแต่ 1,000 บาทขึ้นไปและสูงสุดไม่เกิน 10 ล้านบาท โดยระบุจำนวนเงินที่หารด้วย 1,000 ลงตัวเท่านั้นนะครับ เพราะมันหน่วยละ 100 บาทเนาะ วงเงินการทำรายการสูงสุดนะครับ 10 ล้านบาทต่อวันนะครับ วงเงินรวมการโอนภายในบัญชีตนเองด้วยนะครับ ธนาคารจะไม่ออกใบสลากให้ในกรณีเป็นดิจิทัลนะครับ และแต่สามารถตรวจสอบผ่านแอป mymo ได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นต้องไปสาขาก็ได้นะครับ 5 สามารถฝากเพิ่มในทะเบียนสลากเดิมได้โดยไม่ต้องนะครับฝากใหม่นะ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ยนะครับ จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะโอนเงินต้นพร้อมโอนเงินที่ซื้อสลากนะครับ พร้อมดอกเบี้ยเข้าบัญชีคู่โอน การออกรางวัลทุกวันที่ 1 ของเดือนยกเว้นเดือนมกราคม และพฤษภาคมจะออกวันที่ 29 ธันวาคม และ 2 พฤษภาคมเท่านั้นนะครับ หยุดจัดจำหน่ายวันที่ออกรางวัล การรับเงินรางวัลโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผือกเรียกที่บัญชีคู่โอนในวันถัดไปหลังวันออกรางวัลนะครับ เงื่อนไขหลักนะผู้ฝากจะต้องมีบัญชีเผือกเรียกที่บัญชีคู่โอนนะครับในการรับโอนอัตราดอกเบี้ยแล้วก็เมื่อสลากครบอายุก็จะรับเงินต้นคืนด้วยนะครับ 2 ต้องสมัครใช้บริการ Mobile Banking mymo นะครับสำหรับการทำผ่านแอปพลิเคชันนะครับ นะทำการฝากถอนต่างๆ ง่ายนิดเดียว 3 ไม่รับฝากร่วมหรือบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ 4 ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์กู้เงินธนาคารออมสินนะครับหลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตำรวจอัยการและประกันตัว ในจำเลยในชั้นศาลหรือหลักประกันการออกหนังสือค้ำประกัน L/G ได้นะครับสลากครบอายุโอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากเผือกเรียกที่บัญชีคู่โอนนะครับ รางวัลนะครับ รางวัลที่1นะจำนวน1รางวัลมูลค่านะครับ30ล้านบาทรางวัลที่2จำนวน1รางวัลมูลค่า1ล้านบาทรางวัลที่3 5รางวัลนะครับ รางวัลละ 10,000 บาทรางวัลที่4 10รางวัลรางวัลละ 3,000 บาทรางวัลที่5 15รางวัลรางวัลละ 1,000 บาทรางวัลเลขท้าย4ตัว1รางวัลรางวัลละ200บาทรางวัลเลขท้าย3ตัว1รางวัลรางวัลละ40บาท ฝากครบ2ปีนะครับก็ได้ดอกเบี้ย1บาทนะครับ1บาทต่อหน่วยนะครับเท่ากับ 0.5 นะครับถอนคืนได้101บาทนะครับการออกรางวัลธนาคารออมสินจะออกรางวัลนะครับที่สำนักงานใหญ่ทุกๆวันที่1ของเดือนโดยทำการถ่ายทอดสดผ่านสื่อออนไลน์ Facebook นะครับตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา 10 โมงครึ่งถึง 11 นาฬิกา 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการซื้อสลากกันนะครับว่าจะซื้อสลากอย่างไรนะครับวิธีการโดยละเอียดนะครับ